ใบบุญก่อน <coughs> ขีดโอ้โหไม่รู้จักเยอะเลยครับ
เป็นคนขีดเหรอ
อ่ะ
อืม
เอานี้ก่อนแล้วกันก็ได้รู้จักเธอมาแปดเดือนแล้วนะก็มีมาเล่นเอ้ยผมไม่อ่านละให้ซันอ่านซันอ่าน
ตัวมันเล็กอะคุณโทรเคยเห็นอาจารย์นี้
อืม
ก็ได้รู้จักเธอมาแปดเดือนแล้วนะ ก็มีมาเล่นมาคุยบ้างเป็นบางครั้ง ถึงช่วงนี้จะมาเล่นน้อยลงก็ไม่เป็นไร จากตอนที่อยากมานะ อยากตอนที่อยากมานะ ก็เป็นคนที่ไม่เคยเจอกันเลย อะไรเนี่ย <laughs>
เข้าใจผมยังเข้าใจผมยังตอนอ่านอ่ะ
และก็อยาก <laughs> และก็อยากมาเจอด้วยด้วยกันนะ
ความมันคุณดูคุ้นคุ้น
มีอะ <laughs> ก็มีทำอะไรตลกไปบ้างบางครั้ง มันก็สร้างความสนุกสนานได้ ถ้ามีอะไรไม่สบายใจก็มาระบายได้นะ จะคอยช่วยเสมอ ช่วงนี้เป็นกำลังใจให้นะ ขอให้มันผ่านพ้นไปด้วยดีนะ
คุณตาย
ไอ้บาส
คุณตาย
ตาย
อืมสำหรับ
ไอ้บาส
เพราะว่าคุณตาย
จาง
แป๊บแป๊บแป๊บนึงนะคุณน่าจะคุณตายละเออเนี่ยคุณตาย
สำหรับจาง
เออบอกแล้วคุณตาย
เฮ้ยจริงเหรอ คิดว่าไอ้บาสนะเนี่ย
สงสัยน่าจะอยู่บนสุดทุกอัน
คุณวิบูลย์
อันนี้จิ จินนี่จินนี่อันนี้จินนี่
อ่ะจินนี่จินนี่จินนี่
อ่ะอ่ะอ่านเลยอ่านเลยอ่านเลย
คุณวิบูลย์ชอบเรียกวิบูลย์ตามโทมัส ช่วงหนึ่งเข้ามาเล่นเกมด้วยกันบ่อยๆหลังหายเป็นหลังๆหายไป อาจจะเป็นเพราะติดงานหรือเหตุผลส่วนตัว แต่อยากจะบอกวิบูลย์ว่าคิดถึงนะอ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 ะกลับมาเล่นด้วยกันได้แล้ว
<laughs> ทำไมต้องมี
เอฟเฟกต์
ดูดูไหมเอ้ยไม่ใช่จินนี่ไม่ใช่จินนี่เนี่ย
อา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 ด้วยอะคืออะไรอ่ะ
ถ้าเลสปอนสิบเอ็ดเอ้ยจินนี่เออจินนี่จินนี่นั่นแหละ เออจินนี่ใช่ใช่
ขิงนะอ่ะอ่ะอ่ะ
นะอ่ะ
ชอบอ่ะ ชอบความอ่าน
นะครับ
จินนี่อ่านเนาะ
คุณนะครับอ่านซัน
เป็น <laughs> เป็นกระต่ายร่างหญิง แต่จะพูดมากกว่านิดหน่อย จำรายละเอียดคนอื่นได้ดี มีความขี้เล่นและกวนๆ หน้าตาน่ารัก แต่เลิกได้เลิกนะ เอ้า แต่เลิกได้นะคะ แฟนอะไรไม่หลับจำ เอ้ย
แฟนอ่ะไม่หลับจำ
คือใครอ่ะ
เออ
เออใครอ่ะ
ผมเองครับผมเอง
โอ้ยอ๋อ
ผมเองครับ ตอนนั้นผมตอนนั้นผมไปเตือนผมไปให้คำปรึกษาเขาเขามา
อ๋อเหรอ
อืม
ระบายกับผมผมก็คุยกับเขาแล้วเหมือนกับว่าผมก็ค่อยได้ข้อสรุปแล้วว่าโอเคเขาจะไม่หันหลังกลับไปหาผู้ชายคนนั้นแล้ววันต่อมาครับกลับมาคบกันครับแล้วเขาก็ลงเพลงเคิร์มครับหัวใจดวงนี้ไม่หลาบจำนั่นแหละครับผมก็เลยว่าเขาไม่หลาบจำ
เนี่ย
แล้วเรากลายเป็นอะไร
ถามเจ้า
นะครับอ่ะ
กลายเป็นอะไร
คุณ คุณใบบุญน่ารักดี
เป็นหมา
คุณใบบุญก็น่ารักดีนะคะ
จ้ะ
อยากไปเที่ยวด้วยกันค่ะ ปีใหม่เจอกันนะคะ ชอบความอ่องอ่องของคุณ
อองออง
อ่อง <laughs> อ่องอ่องของคุณทักมาถามในเรื่องที่สงสัย น่ารักดีค่ะ
คุณเหนื่อยปะ
รันปะ รันปะ
เราเปิดไม่ได้เลยเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเลื่อนเลื่อนขึ้นเลื่อนลงรันเองรันเอง
อืม
อ๋อรัน
<laughs> อ่องอ่อง
อยากให้รันเล่าให้ฟังไหมว่าถามว่าอองอองอะไร
อืม
อ่ะได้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 ครับ
คุณใบบุญเขาอนุญาตให้เผยไหม
เขาเขาไม่อยู่ครับเขาอนุญาตอยู่แล้ว
อ๋อคือคุณใบบุญทักมาถามรันว่าคุณรันไปไหนคะออกดิสแบบไม่อยู่ดิสหรออะไรเงี้ยแบบเหมือนอารมณ์มันจะเข้ามาหาอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่าอ๋อรันออกมางีบค่ะคุณเดี๋ยวแต่ว่าตอนนี้ตื่นแล้วเดี๋ยวสักพักจะเข้าไปแล้วคุณใบบุญก็ส่งมาว่าฝันดีนะคะอ๋อ
อืม
อ้าวคุณใบบุญจะนอนแล้วเหรออ้าวก็เห็นคุณรันบอกจะไปงีบอ๋อเออ
อืม
สงสัยอ่านข้อความไม่ดี
ผมว่าผมว่า
บอกว่ามัน
ผมว่าเขาไม่ได้อ้องผมว่าคุณนะบ้อง
เอ้ายังไงอะ
อุ๊ย
เออช่างเหอะช่างเหอะ
ไปวุฒินะคะอ๋อง
เออก็รันบอกว่ารันเพิ่งตื่นแล้วบอกบอกฝันดี
โอเคโอเค เอาก็บอกว่าไปงี้ไม่ใช่เหรอ
รันบอกว่าไปรันไปออกไปงีบ
อ่านเร็วอ่านเร็ว
โอเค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 ผมยอมแพ้ครับไปไปไปอ่านต่อ
มาค่ะ
เดี๋ยวจินนี่จะงีบแทนนะตอนเนี้ย
อ่านต่อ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 
เป็นคนที่เข้ามาแล้วไม่พูดเหมือนมาให้บ่นฮ่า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 เป็นคนที่น่ารักถึงจะขาใหญ่แต่ก็อยากเอ้ยแต่ก็อยากเอามาทำร้ายบาสเลยนะกูร้องมุ้ย
บาส โคตรโคตร
<chuckles>
body shaming จัดการมัน
คุณดูเป็นคนเงียบๆดีไม่ไม่ได้คุยกับคุณเท่าไหร่แต่คุณเข้ามาในดิสบ่อยๆยอยินดีที่ได้รู้จักค่ะว่างๆมาเล่น
<chuckles>
อ่านคนบูบี้
ด้วยกันนะคะ คุณวิบูลย์เป็นคนน่ารักเมื่อก่อนเคยเล่นเกมด้วยกันบ่อยๆแต่ช่วงนี้ไม่ได้เจอคุณเลยเลยเอยเอยเอย
ดารุมะ
ทำไมชอบ
ดารุมะปะไม่ใช่ดารุมะดิดารุมะดารุมะปะ
มั่ว
ไอตาเปล่าไอตา
ใช่คนสุดท้ายอ่ะ
คุณต้าเหรอคุณเต้เหรอ
คนสุดท้าย อ่ะ
ใช่
ไอต้าไอต้าช้ากว่า
จ้า
โอ้โหคน
ซันอีก
ถ้าคน
ท้าย
เอ้ยเฮ้ย
สุดท้ายอ่ะ
<laughs> ทำไมเรียกไอ้ต้า <chuckles>
เดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวนี้นะ
โอ้คุณต้าบอกเดี๋ยวทำเดี๋ยวดูบัญชีให้นะยังไม่ได้ดูเลย
อ่าอ่าอ่า
ขอโอก่อน
โอ้ยนึกถึงหนังหน้าแมวตลอดเวลาที่คุณเข้ามาในในดิสเลยครับ
หลังหน้า
ดารุมะ
ฮ่าฮ่า
เออหน้าแบบน้องมองบนนะแมว
ดารุมะปะ
อืมน่ารู้อะคุณตีเหรอ
Kranet
อ๋อ
กัน
หน้าแมวมองบนตัวสีขาวๆอะนะจะไปเจ้าการ
ผมอีกแล้วเลย เออ
ใช่ใช่ใช่รันพาเรียก
ฮะพี่ใบบุญอนุโมทนาสาธุน้องไม่คุ้นฮ่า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 
น้องเอวาน้องเอวาผมว่าน้องเอวาใช่ปะ
อ๋อ แต่ว่ายังอุตส่าห์เขียนให้ซันไม่ได้เขียนของบิบุญอะ
ขีดมาคำคำเดียวอะนะโคตรเยอะเลยเนี่ยตั้งสิบเอ็ดสิบเอ็ดคนอะ
อืมค่ะ ไม่รู้จะพูดถึงคุณจะเขียน
สิบเอ็ดคนเลยอ่ะ
นิสัยคุณวิบูลย์ยังไงดีไม่รู้จะฝากอะไรไม่สนิทเท่าไหร่น่ารักดีแน่นอนครับคุณ
เกือบครึ่งหนึ่งอ่ะ
คุณตี
ตีหรือเปล่า
คุณตีเอ้ยไม่ใช่เวสอันที่หนึ่งจำได้ครับเวสคนส่งคนแรก
ไว้เลยคนแรกสุดเลย
ตามนั้น
เดี๋ยวน่ารักดีแน่นอนไอ้เว้ยอย่างแย่อะ
เซนส์เขาเรียกว่า sense ไงแบบสัมผัสได้ว่าเฮ้ยมันไม่เคยเล่นนะเว้ยแต่แบบเป็นผู้หญิงน่ารักเสมออะไรเงี้ย
มันหน้าหม้อครับ
<laughs> อ่า
รุ่นนี้มีมวยเหรอแค่นั้นแหละ
เออน่ารัก อุ๊ยตอนไหนจะมาเล่นอมองกัน
โอ้โหต้องมาเหอะว่ะ
เต้เหรอ
คุณเต้ผมว่าคุณเต้เนี่ยนี่ไง
นะเดาถูกด้วย
ชาเนาะ
ชาเนาะ
คนใสๆ
คนใสๆหัวใจร่าเริง
หัวใจน่ารัก
ใครอ่ะ ดารุมะเหรอ
คืออะไรพี่ปายเหรอ
ใครอ่ะไม่รู้อ่ะ
ผมผมว่า ผมว่านะ ดารุมะ ผมว่าดารุมะ แฟ้ม
อืม
What คุณรู้จักกันด้วยเหรอ?
อาจจะคุยในกลุ่มไง
อืม ผมเคยเจอไหมครับ?
ผมเคยเจอไหมครับคุณคุณตี
<chuckles> อิหยังวะ ตี๋ ที่เหลือก็มีแต่ขีดอะ
อืม
ไม่ต้องดูหรอกเนาะ
อืม
เนี่ยขีด
ต่อ
อืม
อ่ะ
เลย
ขี่มาเลย
เพราะช่วงนี้เพลงก็ไม่ค่อยมา
โอเคครับ